ขอเสียงปรบมือครับ ครับรู้สึกว่าเจ้าภาพของเรานะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับแฟนคลับคุณศรีวิไลนะครับมาให้เกียรติ ได้กล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะถ่ายภาพ สักครู่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนี่มีภาพหนึ่งอย่าลืมอย่ากระพริบตาของเองนะ